หิวมากเลยอ่ะฟิสิกส์คาบที่เราทำนี่อ่อมมาก
ก็บอกแล้วให้กินข้าวมาก่อนก็ไม่ยอมกิน
ก็คนมันขี้เกียจตื่นนี่
แล้วคือข้าวบ่ายอ่ะทำไง บ่ายเหรอ
ก็นี่ไง
เดี๋ยว ล้างมือยัง เพิ่งไปกดปุ่มลิฟต์มานี่เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกแค่กดลิฟต์เองไม่ได้ไปจับเนี่ย
ไม่ได้รู้ปะ นักวิจัยเคยตรวจสอบปุ่มลิฟต์บริเวณอาคารใหญ่ พบเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียมากกว่า1 ล้านตัวต่อตารางนิ้วเลยนะ ล้านตัวนะไม่ใช่พันไม่ใช่ร้อย ไปกดปุ่มลิฟต์เสร็จเดี๋ยวก็มึงไปจับหน้าจับตาจับปากไม่ถึง20 วินาทีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราละ เดี๋ยว ล้างมือยัง เพิ่งไปกดปุ่มลิฟต์มานี่เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
โอ๊ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
ไม่ได้มีคนรอบตัวเราอีกนะเดี๋ยวก็ติดกันหมดหรอก
จริงด้วยนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี่
อ๋อแป๊บนะ มีของเด็ดมาแนะนำให้ ลอง เป็นไง
ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
เห็นไหม ง่ายเดียวเอง save เรา save สังคมด้วย
ถ้ามีแอลกอฮอล์ไปติดตั้งตามจุดต่างๆเช่นตรงลิฟต์อะไรอย่างนี้ก็น่าจะดีสิ
แอลกอฮอล์ เออ ได้นะ ได้เลยล่ะ ไป เดี๋ยวแทนวางนี้ก็ได้ใกล้ๆโปสเตอร์เลย ดีเนาะ มีวิชาพลเมืองตื่นรู้มองเข้ามาอีก คนอื่นจะไม่ต้องกินเชื้อโรคละ
จริงเวลาเรากินขนมอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะป่วยด้วย
ตอนนี้เราก็มีแอลกอฮอล์ไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆ ไปฉีดกันได้ เดี๋ยวแทนวางไว้แล้ว
หนึ่งสองสามเย้ ปิดกล้องแล้ว